สวัสดีครับ วันนี้นะครับโอ่งมังกรนะครับ ก็มาปลูกป่าสาธารณะนะครับ เหนื่อยนะครับ ลิ้นพันกันเลยนะครับ วันนี้ก็เอาตัวอย่างนะครับสำหรับพื้นที่ที่บอกว่าไม่มีปุ๋ย จะเอาปุ๋ยมาจากไหนล่ะมาปลูกมาทำเป็นปุ๋ย หน้านี้เป็นหน้าไวเป็นหน้าทองเลยนะฮะพูดง่ายคือเป็นแบบ ช่วงทองคำนะครับ ในการเพาะปลูกก็คือหนึ่งคือมันสามารถขุดง่ายนะครับ แล้วก็หาพวกเศษหญ้านะครับ ที่เขาเกิดขึ้นตามหน้าฝนนี่มันเยอะนะครับ วิธีการที่จะสร้างปุ๋ยอินทรีย์นะครับ หรือว่าเป็นปุ๋ยพืชสดเลยนะครับ ก็ ถ้าอยู่กลางทุ่งแบบนี้ครับ ถ้าจะให้ขนมานะครับ ขนปุ๋ยมามันก็ต้องใช้ปุ๋ยจำนวนมหาศาลนะครับ เราก็ใช้สิ่งที่เขามีอยู่นี่แหละนะครับ ก็ ขุดเป็นหลุมนะครับ ขุดเป็นหลุมเสร็จนะฮะ แล้วเราก็ เอานะครับ พวก วัชพืชนะครับ ที่มันเกิดขึ้นนะฮะ อยู่รอบๆนี่แหละครับ ขุดเป็นหลุมแล้วก็ เอามาลงในหลุมนะฮะ แล้วก็กลบไว้แบบนี้ครับ เดี๋ยว2 เดือน3 เดือนผ่านไปมันก็จะ ถูกจุลินทรีย์ย่อยสลายนะครับ เน่าเปื่อยนะฮะแล้วก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นพืชนะครับ นี่คือวิธีการหาปุ๋ยง่าย ๆนะครับ โดยที่แบบไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรเลยนะครับ เพราะว่าธรรมชาติเขาได้สร้าง ความสมดุลของเขาขึ้นมาแล้วนะครับ นี่คือการปลูกป่า สาธารณะนะครับของโอ่งมังกรนะครับ ที่ตั้งใจว่าจะปลูกให้ครบ 1,000 ไร่นะครับ แต่ตอนนี้ก็ ปลูกเป็นเมนหลักไว้ก่อนครับ ก็คือหางนกยูงนะครับ ก็ ครอบคลุมเกิน1,000 ไร่แล้วนะครับ ส่วนพวกอื่นๆนะครับ พวก ไม้ผลนะครับ หรือว่าไม้กินได้ต่างๆ แต่ก็ค่อยๆตามมานะครับ วันนี้ขอปีนี้นะครับ ขอเน้นไม้ดอกก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นจุดท่องเที่ยวนะครับ เป็นจุดแลนด์มาร์คที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเลยนะครับ ก็คือหางนกยูงครับ ญี่ปุ่นมีซากุระนะครับ แต่ ตำบลโพนะครับศรีสะเกษเนี่ยนะครับ จะมีหางนกยูงที่เยอะที่สุดในประเทศนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ดูครับต้นนั้นนะฮะอายุ น่าจะผมปลูกเดือนกันยาปีที่แล้วนะฮะสูงกว่า 6 เมตรแล้วนะฮะตัวเนี้ยนะครับ โตเร็วมากนะฮะอีกสัก 3 ปีนะฮะเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ เอาไปใช้ได้นะครับ ปลูกป่าที่ดีที่สุดสรุปก็คือใช้เมล็ดพันธุ์แล้วก็ ติดตามผลนะครับ follow up นะฮะ ดูแลว่าเขาขึ้นยังไงนะครับ ไปดูแลการใส่ปุ๋ยพรวนดินต่างๆนะครับ ใส่ปุ๋ยก็นี่แหละครับขุดหญ้าข้างๆ แล้วก็ขุดเป็นหลุมข้างๆ แล้วก็ฝังกลบไว้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเป็นปุ๋ยเอง โดยที่เราไม่ต้องเอาปุ๋ยมาให้มันเปลืองนะฮะ นะครับ ปลูกป่าอย่างไรนะครับ ให้ ต้นทุนต่ำที่สุดนะฮะติดตามที่โอ่งมังกรนี้ครับ เดี๋ยวคอยดูการเปลี่ยนแปลงกันเรื่อยๆนะครับ